ตะวันฉายขึ้นป้ายพร้อมลุย สาม มิถุนายนนี้ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube มวยไทยอะราวด์เดอะเวิลด์ทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมวยไทยทั่วทุกมุมโลก ล่าสุดครับข่าวจากทาง ONE Championship มีการเปิดเผยคู่มวยในศึก ONE ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ สาม มิถุนายนนี้ที่สิงคโปร์ หนึ่งในคู่มวยที่น่าสนใจครับสำหรับแฟนๆมวยชาวไทยที่ทาง ONE ครับเปิดเผยขึ้นมานั่นก็คือ ซ้ายดาราตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม นักชกดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีที่เพียบพร้อมทั้งฝีมือมวยและรูปลักษณ์ภายนอก จนเรียกได้เลยว่านี่คือโกลเด้นบอยแห่งวงการมวย จะเจอกับนิคัสเดอะดิสทรอยเยอร์ลาเซนนักชกวัย สามสิบสอง ปีแห่งแดนโคนมประเทศเดนมาร์ก โดยตะวันฉายครับเพิ่งโชว์ฟอร์มเด็ดด้วยการกดหมัดฮุกซ้ายหมัดเดียวครับ เอาชนะน็อกซ้ายฟ้าฟาดเสมาเพชรแฟร์แท็ก แพ้น็อกแบบโหดเหี้ยมและเด็ดขาดในยกแรกนี้เอง พร้อมทั้งประกาศขอเลื่อนรุ่นมาชกในพิกัดเฟเธอร์เวท เจ็ดสิบจุดสาม กิโลกรัม โดยตั้งเป้าเป็นแชมป์มวยไทยในรุ่นนี้ ปัจจุบันครับในรุ่นนี้ครับมีเพชรมรกตเพชรยินดีคาเดมี่ถือครองแชมป์อยู่ ส่วนนิคาร์ดเดอะเดสทรอยเออร์ลาเซนเจ้าของแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท นักชกดังในรายการกอรี่ครับที่เพิ่งข้ามสายมาชกให้กับ ONE Championship เป็นครั้งแรก เคยโดนบัวขาวบัญชาเมฆถล่มแบบหมดทางสู้ในยกที่สาม แต่ก็เคยเอาชนะคะแนนไอ้หมัดเงินล้าน ยอดขุนพลสิทธิ์มนชัยมาแล้ว โดยทั้งตะวันฉายและลาเซนจะชกในกติกามวยไทยพิกัดเฟเธอร์เวท วันที่ สาม มิถุนายนนี้สามารถติดตามเชียร์กันได้นะครับ รับชมจบแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คอมเมนต์ในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์ Subscribe ช่องมวยไทยอะราวด์เดอะเวิลด์กันด้วยนะครับ